สดใสแข็งแรงเวอร์คุณยายมารศรีฉลองวันเกิดหนึ่งร้อยสี่ปีอบอุ่นเรียบง่ายสุขภาพแข็งแรงหน้าตาสดชื่นแจ่มใสมากๆเลยสำหรับนักแสดงอาวุโสรุ่นใหญ่คุณยายมารศรีอิศรางกูรณอยุธยาที่ฝากผลงานการแสดงไว้มากมายและเมื่อวันนี้สองพฤศจิกายนหกหกเป็นวันคล้ายวันเกิดคุณยายมารศรีที่อายุครบหนึ่งร้อยสี่ปีแล้วงานนี้เหล่าลูกๆหลานๆก็ได้จัดงานฉลองวันเกิดให้กับคุณยายอย่างอบอุ่นเรียบง่ายโดยพอตตี้ณัฐพลหลานชายได้โพสต์คลิปคุณยายร้องเพลง Happy Birthday อีกทั้งคุณยายยังอวยพรให้ทุกคนมีความสุขกายสบายใจขอให้โชคดีทุกคนอีกด้วยพร้อมระบุแคปชั่นว่าร้อง Birthday ให้ตัวเองแถมอวยพรให้ทุกคนด้วยปีนี้ไม่ได้เข้าไปหากลัวโควิดได้แต่ birthday ข้างนอกให้ยายได้ดีใจที่ได้เจอน่ารักยายฉันแฮชแท็กรักยายแฮชแท็กวันเกิดแฮชแท็กยายมารศรีแฮชแท็กอวยพรให้ยายด้วยนะครับทีมงานก็ขอให้คุณยายมารศรีสดใสสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกๆหลานๆไปนานเท่านานนะคะขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ